โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านเลยนะครับอยู่กับผมอีกแล้วนะครับในคลิปนี้นะผมจะมาพูดเกี่ยวกับกิจกรรมที่ผมกำลังจัดอยู่นะครับก็เป็นกิจกรรมล่าตัวอักษรนะครับใน MTA DYS City นะครับวันนี้ก็สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับใครที่อยากตั้งต้นนะครับก็มาร่วมกิจกรรมได้นะครับวิธีการร่วมกิจกรรมเนี่ยจะมีอะไรยังไงแล้วก็รางวัลมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงรางวัลก่อนแล้วนะครับก็ภายในคลิปนี้ก็จะไม่ยาวนะครับรางวัลนะครับที่1เนี่ยลำดับที่1เนี่ยจะได้ Honda Civic FK นะครับพร้อมเงิน 10,000 นะครับไม่ต้องออกค่าโอนเองนะครับรอรับรถพร้อมเงินอย่างเดียวนะครับรางวัลที่2นะครับลำดับที่2ก็ได้เงินอย่างเดียวนะครับ 20,000 นะครับรางวัลลำดับที่3ก็ได้เงิน 10,000 นะครับผู้ร่วมกิจกรรมเนี่ยจะต้องมีเลเวลไม่เกินเลเวล10นะครับสำหรับใครที่เป็นผู้เล่นเก่าแล้วเลเวลสูงก็ไม่ต้องน้อยใจนะครับเดี๋ยวจะทำเหมือนกันนะครับแต่ว่าขอวางแผนก่อนไม่รู้ว่าจะแจกอะไรดีนะครับอาจจะได้สปอนมาแล้วเอามาแจกอะไรประมาณนี้นะครับเผื่อ dev ใจดีเนาะวิธีการร่วมกิจกรรมนะครับ1กดติดตามนะครับแล้วกดกระดิ่ง YouTube นะครับช่องนี้เนาะนี่ YouTube 555นะครับช่องนี้นี่เองที่กำลังโพสต์คลิปอยู่เนี่ยแหละ2กดไลค์เพจ555นะครับ3เข้าร่วมกลุ่มนะครับ MTA Official นะครับอันนี้ก็จะเป็นเพจ555นะครับนี่อันนี้คือ YouTube ช่องนี้อันนี้คือ YouTube ช่อง555นะครับกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแบบนี้นะครับให้เป็นที่เรียบร้อย2นะครับกดไลค์เพจนี้นะครับให้เป็นที่เรียบร้อย3เข้าร่วมกลุ่มนี้นะครับนี่ MTA Official Thailand กลุ่มนี้ก็จะมีอยู่ 6,000 คนนะครับ4หาตัวอักษรภายในคลิปคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปนี้นะครับ Reflex เสริมจัดมันจะเป็นยังไงตัวอักษรจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมพาไปดูวันนี้ผมจะยกตัวอย่างให้1ตัวอักษรนะครับก็ได้ไปฟรี1ตัวเลยแล้วกันนะแล้วก็ภายในคลิปนี้ผมจะแจกอีก2ตัวนะครับว่าผมแจกเป็นตัวอะไรตัวอักษรนะครับภายในคลิปมันจะขึ้นประมาณนี้นะครับปั๊บอยู่ๆมันจะขึ้นมาไม่บอกไม่กล่าวนะครับอ้าวไม่ขึ้นมาวะขออภัยครับผมขอดูวินาทีก่อนว่ามันตัวอักษรมันจะขึ้นมาประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมไปดูอันนี้นี่นะครับตัวอักษรมันจะขึ้นมาประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่เคยเล่นกิจกรรมของผมเนี่ยก็อาจจะคุ้นชินหน่อยใครที่ยังไม่เคยก็มาดูคลิปนี้เลยนะครับก็จะมีบอกเหมือนกันนี่นะครับมันจะขึ้นมาประมาณนี้นะครับนี่อย่างเช่นตัวนี้ขึ้นตัว Y เนาะก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็อ่านต่อแล้วกัน หาตัวอักษร24ตัว23ตัวภายในคลิปนี้จุดลิงก์นี้ก็คือคลิปนี้นะครับก็คือ Reflex เสื่อมจัดแล้วคลิปที่จะถูกปล่อยออกมาหลังจากคลิปนี้4คลิปนะครับก็หลังจากคลิปเนี่ย4คลิปก็จะมีตัวอักษรเหมือนกันนะครับรวมมีตัวอักษรทั้งหมด5คลิปนะครับรวมมีอักษรทั้งหมด5คลิปเนาะก็จะ5คลิปเนี่ยจะมีทั้งหมด23ตัวอักษรก็ไปหาเอาแล้วกันนะแต่ว่าคลิปเนี่ยมี2ตัวอักษรแน่ๆแหละคลิปเนี่ยคลิปที่ผมอัดอยู่เนี่ย5แชร์คลิปที่มีตัวอักษรอยู่ลงในกลุ่มหัวข้อที่3ก็คือแชร์คลิปลงในกลุ่มนี้นะครับกลุ่ม MTA Official นะครับนี่กลุ่มนี้เลยคลิปที่มีตัวอักษรนะคลิปไหนที่ไม่มีตัวอักษรจะแชร์ก็ได้นะครับขอบคุณมากเลยนะครับเพื่อคลิปไหนไม่มีตัวอักษรเราอยากแชร์นะครับ6นะครับนำตัวอักษรทั้งหมดมาเรียงเป็นประโยคแล้วแจ้งที่ส่งหลักฐานส่งหลักฐานก็คือที่นี่นะครับต้องบอกวินาทีของตัวอักษรนั้นด้วยว่าอยู่วินาทีที่เท่าไหร่และคลิปไหนนะครับปลต้องมีหลักฐานข้อที่1 2และหลักฐานข้อที่5ข้อที่5ก็คืออันนี้นะครับของโพสต์ที่ ของโพสต์ที่โพสต์ดังรูปตัวอย่างก็จะมีทั้งหมด 5 คลิปนะครับเอ้ยมีทั้งหมด 5 ลิงก์เนาะหลักฐานข้อที่ 5 เนี่ยอันนี้ก็เป็นฟอรัมของส่งหลักฐานนะครับวิธีการส่งหลักฐานก็ใครที่ไม่รู้นะครับเอาฟอรัมผมไปใช้ก็ได้นะครับฟอรัมก็คือ 1 รูปหลักฐานข้อที่ 1 และ 2 1 และ 2 ก็คืออันนี้เนาะรูปหลักฐานการกดติดตาม YouTube และกระดิ่งนะครับแล้วก็รูปหลักฐานการกดไลค์เพจ 2 URL ของโพสต์ที่แชร์ดังรูปตัวอย่างจะมีทั้งหมด 5 ลิงก์อันนี้นะครับก็ใครที่โพสต์ไปแล้วเราก็กดตรงตัวเลขเนี่ยเห็นไหมมันจะมีตัวเลขบอกว่าเรากดเข้าไปเสร็จแล้วก็ copy URL นั้นมาจะมีทั้งหมด 5 URL นะครับ 3 วินาทีของตัวอักษรว่าอยู่ในวินาทีไหนและคลิปไหน ถ้าเกิดว่าอยากเรียงให้สละสลวยก็เรียงมาได้เลยนะครับวินาทีที่ 11 หรือว่าจะพิมพ์หรือว่าจะส่งอย่างนี้ก็ได้นะอย่างเช่นผมจะส่งคลิป A ใช่ไหมสมมติผมจะตั้งว่าคลิป A แล้วกันนะคลิป A แล้วก็เป็นว่าวินาทีที่อันนี้อย่างเช่นวินาทีที่ 1 วินาทีที่ 2 วินาทีที่ 3 แล้วก็ตัว A อะไรพวกนี้ใช่ไหมวินาทีที่ 1A วินาทีที่ 2B วินาทีที่ 3 C อะไรประมาณนี้นะครับ จะเรียงให้สละสลวยก็ได้นะครับ ให้ผมอ่านออกแล้วกันนะ 4 นะครับ รวมประโยคของตัวอักษรแล้วได้เป็นคำว่าอะไรนะ ก็จะประมาณนี้นะครับ รางวัลก็ตามนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นรูปรถ CVFK ให้ดูนะว่าเป็นคันไหนเนาะคันนี้ก็จะเป็นคันยอดฮิตเลยนะครับ ที่ใช้หนีตำรวจนะสำหรับผู้เล่นใหม่ที่อยากตั้งตัวนะครับ มาร่วมกิจกรรมได้นะครับ ก็จะมาแชร์กิจกรรมประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายมาร่วมกันเยอะๆนะครับ กิจกรรมนี้แจกหนักจัดเต็มจ่าได้55นะครับ
I'm okay, I'll be fine. I'm just out of my mind. Long nights with no sleep, thinking about you and me. I'm okay, I'll be.